สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม เอ็กซ์ ไนน์ นะครับ วันนี้จะมาแจก CMD ตัวใหม่นะครับของทางร้านนะครับ เป็นตัวที่นักแข่งใช้ในการแข่งนะครับ ที่เขาแบบฮิตๆกันอยู่ตอนนี้นะครับ กดเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็ใส่คีย์นะครับ แล้วก็ Enter นะครับ โปรแกรมจะทำงานพื้นหลังนะครับ และให้เวลากดตีนะครับ ให้เรากด F นะครับ กด G ตัวไหลนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ
Shake it, shake it เอาซ้ายเอาพวกกูพร้อมออก พวกกูเตรียมตัวที่จะรวยไม่มีไม่พร้อมหรอก กูเช็ดน้ำตาบอกกับตัวเองว่าไม่ต้องร้องดอก มันยังไม่ถึงเวลาภาวนาต่อฟ้าและรอต่อ กูเดินทางไกลมาเป็นปี ทุกวันยังคง get money ต้องการให้เงินเข้าบัญชี อยากให้ทุกวันเป็นวันดี ลำบากจนวันนี้ บางครั้งทำให้กูอยากหนีก็ถือเป็นเรื่องที่ยังดี อย่างน้อยกูยังมีไมจี Move, move, move Move จนวันสุดท้าย Move, move, move Move until I die.
นี่นะครับ มันก็จะสั่งคีย์ได้แบบนี้เลยครับ เวลากด F ตีที่ตัวใครนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูใหม่นะครับ
ถึงนาทีสุดท้ายกูอยาก smoke จน
นี่คือตอนตีธรรมดานะครับ นี่คือตอนกด F นะครับ ที่นักแข่งชอบใช้กันนะครับ แบบลั่นๆเลยนะครับ ทะลุทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับ นี่นะครับ ใครที่สนใจก็สั่งซื้อในเว็บไซต์ได้นะครับ ราคา หกสิบเก้า บาทนะครับ ขอบคุณครับ